สวัสดีครับ Short on Site วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับโครงการ Mixed Use แห่งใหม่ในย่านรัชดาภิเษกที่หลายคนน่าจะกำลังจับตามองอยู่ ซึ่งโครงการนี้ก็มีชื่อว่า We Retail เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่แบบ Mixed Use แห่งใหม่ จากความร่วมมือกันระหว่างบริษัท PropertyPerfect ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำและตลาดนัด Night Market ชื่อดังอย่าง จ๊อดแฟร์นั่นเองนะครับ ตัวโครงการก็ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด 13 ไร่ ใกล้สถานีรถไฟฟ้า MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มีพื้นที่ใช้สอยภายในอาคารรวม 93,000 ตารางเมตร มีมูลค่าโครงการ 7,000 ล้านบาท โดยจะเป็นทั้งสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของ PropertyPerfect แล้วก็ตลาดจ๊อดแฟร์ใหม่สาขารัชดาครับ ภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วย 2 โซนหลัก โดยโซนแรกจะเป็นอาคารสูง 12 ชั้น แบ่งเป็นพื้นที่สำนักงานของ PropertyPerfect 5 ชั้น พื้นที่ Retail สำหรับร้านค้า indoor ของตลาดจ๊อดแฟร์ 3 ชั้น รองรับได้ 928 ร้าน ส่วนที่เหลืออีก 4 ชั้นก็จะเป็นที่จอดรถ โดยจะมีพื้นที่บริการ สวน แล้วก็ล็อบบี้อยู่ด้วยนะครับ โซนที่ 2 ที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือลานด้านหน้าขนาด 5.6 ไร่ ซึ่งเตรียมไว้สำหรับร้านค้า outdoor รูปแบบ Night Market ของจ๊อดแฟร์ที่เป็นที่คุ้นเคย โดยจะรองรับผู้ค้าจำนวนประมาณ 800 ร้าน ที่จะย้ายมาจากสาขาพระราม 9 ซึ่งกำลังหมดสัญญาเช่าที่กับทางกลุ่มเซ็นทรัลนั่นเองครับ ล่าสุดนะช่วงต้นปี 2567 พื้นที่รองรับตลาดโซน outdoor ด้านหน้าก็มีความพร้อมหมดแล้ว ส่วนอาคารใหญ่ด้านหลังยังเพิ่งอยู่ในช่วงการก่อสร้างชั้นฐานราก ซึ่งก็คาดว่าจะเริ่มย้ายร้านค้าจากตลาดจ๊อดแฟร์พระราม 9 มาได้ในช่วงกลางปีนี้ และแล้วเสร็จทั้งโครงการในปี 2568 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าติดตามว่าถ้าสร้างเสร็จและเปิดให้บริการ ฝั่งตลาดจ๊อดแฟร์จะมีความคึกคักเท่าตอนที่อยู่พระราม 9 ไหม แล้วร้านค้าในอาคารที่มีถึงเกือบ 1,000 ร้านจะมีบรรยากาศเป็นยังไง ซึ่งก็ต้องรอติดตามชมกันในเร็วๆนี้นะครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง Bangkok On Site เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ